วงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมนะฮะดาวอังคารเนี่ยนะครับโคจรเข้าสู่กลุ่มดาวราศีกัน ดาวอังคารเนี่ยนะครับเป็นดาว เข้าสู่ราศีกันเนี่ยได้ตำแหน่งมหาจักรดังบทกลอนโหราศาสตร์ขีดเขียนไว้ชัดเจนว่าอสุรินทร์มกรนี้โดยหมายครูพิจิตรบรรยายบอกแจ้งกรกฎและวิทายภูลเพิ่มผลนาอริให้คุณแจ้งกับร้ายกายดี เป็นดาวงานด้วย เป็นดาวอาชีพด้วยฉะนั้นนะฮะเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ไปจนถึงสิบสองกันยานะ คุณอาจจะถูกเรียกเข้าไปรับผิดชอบงานที่ไม่มีใครอยากทำ เช่นงานจัดการวิกฤตองค์กรเคสลูกค้ายากๆโปรเจกต์ที่ค้างมาตั้งแต่ปีที่แล้วคุณอาจจะถูกสอบสวนตรวจสอบผลงานการใช้เงินหรือการทำงานย้อนหลังมีแนวโน้มลาออกเปลี่ยนงานกระทันหันหรือถ้าทำงานแบบฝืนมานานนะมีเรื่องอึดอัดเรื่องงานการงานผิดพลาดเริ่มสนใจสายงานเฉพาะด้านก็ได้เช่นโหราศาสตร์พลังงานการเงินนะเฉพาะด้านกองทุนพินัยกรรมจิตวิทยาและธุรกิจเกี่ยวข้องความตายการฟื้นฟู ในช่วงเวลานี้นะครับรายได้ที่เคยนิ่งนะฮะอาจสะดุดเพราะมีการเปลี่ยนบางอย่าง ในช่วงนี้นะครับจะมีรายจ่ายแบบแปลกๆรายจ่ายลับๆหรือเงินที่ต้องจ่ายเพื่อเคลียร์บางสิ่งที่ค้างคา ช่วงนี้อาจจะเริ่มสนใจรายได้ passive income หรือการลงทุนระยะยาวที่ไม่เปิดเผย เช่นหุ้นลับที่ดินคริปโตโครงการที่ยังไม่เปิดตัวความสัมพันธ์มีโอกาสเผชิญความจริงเรื่องรักเก่าหรือรักที่ไม่ชัดเจนอาจจะต้องตัดสินใจเด็ดขาดบางคนทะเลาะกับแฟนบางคนได้ไปเคลียร์อดีตกับคนเก่าที่เคยทำร้ายจิตใจหรือว่าช่วงนี้นะครับ มีการมีคู่กรณีคู่ความหรือทะเลาะกับต่างเพศหรือแฟนคนรักเจ็บป่วย มันแปลว่าเจอคนลึกลับมีเสน่ห์ดึงดูดนะครับแต่เข้าถึงยากอาจเป็นรักที่ท้าทายแต่ลึกซึ้งมันอาจจะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าแฟนคุณจะยุ่งเป็นพิเศษจนไม่มีเวลาให้คุณนะครับ ในช่วงเวลานี้บางคนเจอพ่อม่ายแม่ม่ายต่างชาติต่างภาษาเข้ามา เป็นช่วงเวลาที่ จะมีการขัดแย้งกับเพศตรงข้ามเกิดขึ้นได้ด้วย บางคนจะทะเลาะกับเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงาน เกิดขึ้น มีญาติ ซื้อของมาฝากหรือได้ของฝากจากญาติจากเพื่อนบ้านก็ได้ ในช่วงเวลานี้จะเริ่มฝันบ่อยฝันลึกหรือมีนิมิตบางอย่าง จะสนใจการตายและการเกิดใหม่ในเชิงพลังงานหรือในช่วงนี้อาจจะได้เข้าไปทำสมาธิหรือพิธีกรรมล้างพลังหรือเดินทางทางจิตมีโอกาสตัดกรรมบางอย่างที่เคยติดค้างมานานนะฮะบางคนอาจจะ มีการจัดการเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยได้ที่อยู่ใหม่หรือได้ของใหม่เข้าบ้าน เป็นช่วงเวลาที่ดาวศุกร์เนี่ยก็ย้ายนะครับ ความคิดสร้างสรรค์และและแรงบันดาลใจจะดีเป็นพิเศษนะครับอยู่ดีๆเกิดไอเดียทำคอนเทนต์คอร์สอีบุ๊กงานศิลปะใหม่ๆแบบไม่เคยทำมาก่อนใครที่ทำงานนำเข้าส่งออกต่างประเทศถือว่าดีหรือสายสุขภาพถือว่าดีแต่ต้องระวังงานผิดพลาดบ้างใครทำงานประจำนะงานน่าเบื่องานซ้ำซากจะเข้ามา ช่วงนี้จะได้รับแรงบันดาลใจ ต่างๆจากหนังหรือจากเพลงหรือจากคนแปลกหน้าที่จุดไฟในหัวใจคุณนะบางครั้งมันอาจจะแปลว่าคุณจะอยากกลับไปทำสิ่งที่เคยรักเช่นวาดรูปเขียนนิยายหรือเต้นร้องทำเพลงหรือทำพอดแคสต์ ในช่วงนี้ความรักนะมีความลับแบบน่ารักสดใส มันจะแปลอย่างนี้ก็ได้นะแฟนคุณจะยุ่ง เรื่องงานหรือต้องไปจัดการเรื่องหนี้หรือจะไปจัดการเรื่องเครดิตหรือไปจัดการอะไรบางอย่างธุระส่วนตัวเขาอะไรประมาณเนี้ย คนมีลูกจะมีข่าวดีเรื่องลูกดาวลูกเป็นเกษตรอยู่เนี่ยนะฮะเช่นลูกได้รางวัลลูกสอบผ่านหรือได้เงินจากบุตรนะครับหรือมีลูกนำข่าวดีบางอย่างมาให้ ใครที่รอปั๊มบุตรก็มีโอกาสติดนะฮะมีโอกาสตั้งตั้งครรภ์นะฮะในช่วงนี้โปรเจกต์ที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์มากๆจะดีมากไม่ว่าจะเป็นพวก TikTok เขียนบทความ YouTube สื่อออนไลน์การออกแบบโฆษณา ผู้ใหญ่หรือหัวหน้าจะชอบไอเดียคุณมากในช่วงนี้ถ้าใครทำงานร่วมกับหัวหน้าถ้ากล้าเสนอแบบที่เป็นตัวของตัวเองการเงินนะฮะในช่วงนี้ดาวการเงินควงคู่กับดาวพุธที่เป็นเกษตราธิบดี การเงินการทองจะเป็นในทางที่ดีนะจะมีโอกาสได้เงินจากกิจกรรมที่สนุกเช่นไลฟ์สดขายของนะฮะ หรือแม้แต่โชคลาภบางคนเนี่ยนะครับมีโชคเรื่องเกมสลากหรือได้รับของขวัญจากคนที่ไม่คาดหวังไว้ นั้นนะครับชาวราศีกุมนะฮะในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดาวมหาจักรเป็นจุดสิ้นสุดงานหรือวิธีการทำงานเดิมคือมันเป็นจุดบอกว่าคุณเนี่ยสามารถตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานหน้าที่และความรับผิดชอบของตัวเองอย่างไร เป็นช่วงที่จัดระบบงานใหม่ๆได้ดีนะครับนี่คือประสบการณ์นะฮะสำหรับท่านนะฮะที่บูชาพระจักรพรรดิเปิดโลกรุ่นปูและมีเจ็ดโลกธาตุไปไม่นานเพียงสามวัน เนี่ยสวัสดีค่ะนะครับบูชาพระจักรพรรดิเปิดโลกปูและมีเจ็ดโลกธาตุมีโชคเก้าแสนบาทเลยค่ะอัศจรรย์มากๆได้โชคลาภจากผู้ใหญ่ด้วยค่ะหนึ่งแสนบาทเฮงๆรวยๆพกติดตัวตลอดความเชื่อส่วนบุคคลพอดีเปิดฟังบทสวดที่ได้มาตลอดรู้สึกดีมากนะฮะ เนี่ยเขาส่งบัญชีมาเนี่ยเก้าแสนบาทเนี่ยนะฮะบูชาพระจักรพรรดิเนี่ย คือนะฮะพระจักรพรรดิเปิดโลกรุ่นปูและมีเจ็ดโลกธาตุเป็นพระรุ่นเดียวที่ไม่ใช่แค่ของขลังนะฮะแต่คือเครื่องรับส่งคลื่นพลังงานจักรวาลที่สร้างขึ้นในวันที่เรียกว่าวันประตูจักรวาลเปิดเพราะนั้นนะฮะวันที่พระจันทร์เพ็ญเต็มดวงที่สุดในกลุ่มดาวราศีธนูในเวลาตีสามสามสิบเจ็ดนะตรงกับปูและนมีหรือวันที่มันเป็นช่วงเวลาที่พลังจิตวิญญาณสูงสุดนะฮะเพราะว่าเกิดเพ็ญที่กลุ่มดาวราศีธนูในทางโหราศาสตร์กลุ่มดาวราศีธนูเนี่ยเป็นภพที่เก้าเป็นภพศรัทธาสูงสุดเป็นภพ เป็นภพธรรมะเป็นเรือนธรรมภพนะฮะในขณะเดียวกันดาวอาทิตย์นะฮะกับดาวพฤหัสซึ่งเป็นคู่มิตรกันก็ร่วมกันในราศีเมถุนนั่นหมายถึงแสงสว่างแห่งปัญญาและพลังของครูบาอาจารย์ดาวศุกร์ก็เป็นเกษตรเป็นพลังของทรัพย์สินเงินทองพลังของเสน่ห์ความรักที่ไม่จำกัดดาวพุธและดาวเกตก็อยู่ในราศีกรกฎนะฮะเปิดประตูสื่อสารกับฟ้าและบรรพชน และเป็นคำศักดิ์สิทธิ์อธิษฐานต่างๆนะพุธคือเสียงพระเกตคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ราหูก็อยู่ในราศีกุมนะฮะเป็นชะตาที่กำลังเปลี่ยนแรงแบบไม่มีทางย้อนกลับฉะนั้นวันที่ปลุกเสกพระนี้นะฮะเป็นหนึ่งในหนึ่งหมื่นวันที่ดวงดาวทั้งหมดสั่นสะเทือนตรงกัน และเรานะฮะได้นำน้ำนะฮะสะอาดเนี่ยไปแช่กลางแจ้ง คือบรรจุด้วยภาชนะอันศักดิ์สิทธิ์นะครับโดยนำน้ำสะอาดเนี่ยใส่ภาชนะแล้วก็ไปโดนแสงพระจันทร์เพ็ญนะฮะ ตรงจุดพลัง ก่อนจะนำพระจักรพรรดิทุกองค์แช่ในน้ำนะฮะภายหลังนะฮะ แล้วให้พระสายกรรมฐานนะฮะซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ที่ผมศรัทธามากนะปลุกเสกด้วยพิธีกรรมพิเศษนะฮะปลุกเสกทีละองค์ทีละองค์ด้วยจิตนิ่งทำให้พลังงานทางจิตที่สะสมมาหลายภพหลายชาติไหลลงเข้าในเครื่องรางแต่ละองค์ เพราะนั้นนะครับ พระรุ่นนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อทุกคนนะฮะแต่สร้างมาเพื่อคนที่จูนตรงกับคลื่นของจักรวาลเท่านั้นนะครับพระจักรพรรดิรุ่นนี้นะฮะเป็นช่วงที่พลังงานเปิดสูงที่สุดพระจันทร์เพ็ญส่งผลกับคลื่นแม่เหล็กของร่างกายมนุษย์หลายงานวิจัยพบว่าสมองคนเราเนี่ยนะฮะเข้าสู่คลื่นทีต้าคลื่นของจิตใต้สำนึกและการเปลี่ยนแปลงและงานวิจัยของดรอิโมโตะพบว่าน้ำที่รับแสงบวกกับคำอธิษฐานบวกกับจิตที่แน่วแน่นะสามารถเก็บคลื่นพลังจิตนั้นไว้ได้จริงดังนั้นนะครับพระจักรพรรดิเปิดโลกรุ่นปูและนมีเจ็ดโลกธาตุรุ่นนี้จึงไม่ใช่แค่พระธรรมดาแต่เป็นเครื่องรับคลื่นเปลี่ยนดวงที่จะปลุก ถูกปลุกนะฮะในวันเปิดประตูฟ้าแช่น้ำที่สั่นด้วยคลื่นพลังงานพระจันทร์เพ็ญเสกด้วยพระสายกรรมฐานผู้ถือพลังกรรมเก่า หากคุณฟังแล้วรู้สึกหัวใจเต้นแรงนะฮะหรือเหมือนมีอะไรบางอย่างสื่อสารกับคุณในใจเงียบๆนั่นแหละคือสัญญาณว่าคลื่นของคุณจูนตรงกับพระรุ่นนี้ ให้ทักข้อความหาแอดมินไปนะฮะพิมพ์คำว่าพระจักรพรรดิเปิดโลกนะแล้วเขาจะส่งข้อมูลการสั่งจองให้คุณ ท่านที่สั่งจองมาแต่ก่อนนี้นะฮะจะได้รับวัตถุมงคลเป็นของแถมนะนี่คือพญาเสือนั่งสะสมบารมีนะฮะ พญาเสือนั่งรุ่นนี้ปลุกเสกพิธีกรรมดีมากนะครับมียันด้านล่างฐานเป็นยันนะมาจากคำว่านโมพุทธายะแปลว่าพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ที่ลงมาตรัสรู้ในภัทรกัปนี้ มียันมะอาอุแปลว่าพระวิษณุพระพรหมพระนารายณ์บางตำราบอกว่ามันมันแปลว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มียันเถารันโตมาจากตัวย่อของทอทงแปลว่าธรรมะนะฮะพระธรรมวินัยถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์รวมอยู่ในยันนี้เพียงยันเดียวฉะนั้นของแถมเสริมอำนาจวาสนาบารมีนะฮะแคล้วคลาดปลอดภัยของแถมนี้ส่วนพระจักรพรรดิเปิดโลกนะฮะเปิดรับสิ่งใหม่ๆเปิดดวงชะตาใหม่เปิดทั้งการงานการเงินชีวิตใหม่ความรักนะฮะสุขภาพนะฮะก็ห้ามพลาดนะฮะหมดแล้วหมดเลยนะนะครับอันนี้รุ่นนี้สวยมากพร้อมห้อยคอได้เลย ติดตัวได้เลยอัดกรอบเรียบร้อยนะครับก็ทักแอดมินไปนะครับห้ามพลาดรุ่นนี้สวัสดี